พี่คะ หนูจะทราบผลสัมภาษณ์งานอีกประมาณกี่วันหรอคะ เดี๋ยวพี่ติดต่อกลับนะคะ เอ่อ คือหนูอยากทราบว่าอีกประมาณกี่วันหรอคะ เดี๋ยวพี่ติดต่อกลับค่ะ อืม ถ้างั้นพี่อย่างเงียบหายไปเฉยๆนะคะ คือเวลาหนูไปสัมภาษณ์ที่ไหนอ่ะ บอกว่าจะติดต่อกลับ แต่ก็เงียบหายไปทุกที ถ้าหนูสัมภาษณ์ไม่ผ่าน พี่ก็บอกกันตรงๆได้เลยนะคะ อีเมลมาบอกก็ได้ หนูจะได้ไม่ต้องรออย่างมีความหวังค่ะ พี่ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ หนูไม่เสียใจ แต่ถ้าพี่เงียบหายไม่บอกนี่สิ หนูไม่โอเคเลย หากไปสัมภาษณ์งานแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับคำตอบว่าจะติดต่อกลับนะคะ อย่ารอคำตอบเพียงแค่ของหนึ่งบริษัทค่ะ เราสามารถไปสมัครและไปสัมภาษณ์งานของที่อื่นได้เลยนะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเลยก็คือ ถ้าครบ เจ็ด วันทำการแล้ว ไม่มีการติดต่อกลับมา โดยส่วนใหญ่นะคะ แปลว่าเราไม่ผ่านสัมภาษณ์งานค่ะ ถ้าใครรอแล้วครบ เจ็ด วันทำการแล้วเนี่ยก็หางานใหม่ได้เลยนะคะ อย่ารอให้เสียโอกาสค่ะ ส่วนในฝั่งของ HR นะคะ การแจ้งผลสัมภาษณ์งานเนี่ยถือเป็นสิ่งสำคัญของภาพลักษณ์องค์กรนะคะ จริงๆ ถ้าเป็นไปได้ควรส่งอีเมลไปแจ้งผู้สมัครที่สัมภาษณ์ไม่ผ่านนะคะ แต่ว่าถ้าไม่สะดวกจริงๆ อาจจะใช้วิธีแจ้งกับผู้สมัครงานไปนะคะว่าถ้าไม่มีการติดต่อกลับภายใน สาม วัน เจ็ด วัน แปลว่าไม่ผ่านนะหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือบอกกับผู้สมัครว่าให้เขาโทรกลับมาสอบถามค่ะ หลังจากวันที่สัมภาษณ์งาน สาม วันหรือ เจ็ด วันก็ได้ค่ะ ถ้าใช้วิธีแบบนี้นะคะ ดีกว่าเงียบหายไปเฉยๆแน่นอนค่ะสำหรับใครที่ต้องการสอบถาม หรือต้องการแชร์เรื่องราวอื่นๆเพิ่มเติม สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook Group หางานด่วนแชร์ประสบการณ์ถามตอบทุกเรื่องงาน by JOBBKK ตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง และครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ เพราะทุกเรื่องงานต้องหา Secret สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ